สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจวันนี้ มาติดตามภาพรวมเศรษฐกิจไทยทั้งในปีที่ผ่านมาและแนวโน้มเศรษฐกิจในปีนี้กันค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือว่าสภาพัฒน์ก็ได้สรุปตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ออกมาแล้วนะคะพบว่าปรับตัวดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะขยายตัวร้อยละ สองจุดสาม เพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้าที่ขยายตัวเพียงร้อยละ ศูนย์จุดหก นะคะโดยปัจจัยสนับสนุนมาจากการบริโภค การลงทุนภาคเอกชน การส่งออกและรายจ่ายเพื่อการอุปโภคของภาครัฐ ปรับตัวดีขึ้น และเมื่อรวมทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าเศรษฐกิจไทยขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้ เนื่องจากเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีแรกขยายตัวได้ต่ำนะคะ ส่วนแนวโน้มเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สภาพัฒน์ยังคงตัวเลขการขยายตัวไว้ที่ร้อยละ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า โดยมองว่าปัจจัยสนับสนุนจะมาจากการส่งออกที่ฟื้นตัวตามทิศทาง การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก การลงทุนภาคเอกชนและการท่องเที่ยว รวมถึงการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐ แต่ก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามค่ะ โดยเฉพาะราคาสินค้าเกษตรที่ยังอยู่ระดับต่ำ การแข็งค่าของเงินบาท และอัตราเงินเฟ้อที่มีแนวโน้มลดลง อาจส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยแท้จริงปรับสูงขึ้น ด้านมาตรการดูแลค่าครองชีพของประชาชนนะคะ วันนี้กระทรวงพาณิชย์ปล่อยขบวนรถธงฟ้าสู่ชุมชนกว่า หนึ่งร้อย คันค่ะ ออกจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาประหยัดนำร่องในเขตกรุงเทพมหานคร ห้าสิบ จุดค่ะพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญาผู้ขออภัยค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ปล่อยขบวนรถธงฟ้าสู่ชุมชน หรือโมบายยูนิตจำนวน หนึ่งร้อย คัน ออกจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพในราคาต่ำกว่าท้องตลาดร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ อาทิไข่ไก่น้ำมันพืชน้ำตาลและข้าวสาร โดยกระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมกับกรุงเทพมหานคร และสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการกำหนดเขตชุมชนและอำนวยความสะดวกด้านการเดินทางโดยวันนี้จะเริ่มกระจายรถธงฟ้าไปยังชุมชนต่างๆจำนวน ห้าสิบ จุดจากเป้าหมาย เจ็ดร้อยห้าสิบ แห่งในกรุงเทพและปริมณฑลดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม โดยกระทรวงพาณิชย์นะคะคาดว่าจะสามารถเข้าถึงประชาชนได้ประมาณ สามแสน คน และช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้ สามสิบ ล้านบาทค่ะ ส่วนการปล่อยสินเชื่อรายย่อยเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายนะคะตอนนี้ธนาคารพาณิชย์บางแห่งค่ะเริ่มพิจารณาเข้มงวดมากขึ้นเนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวในปีที่ผ่านมานะคะทำให้หนี้คงค้างค่อนข้างสูงโดยนายสุภักดิ์ศิวรักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยเปิดเผยว่า สินเชื่อรายย่อยของธนาคารมีหนี้คงค้างอยู่ในอัตราค่อนข้างสูงโดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนซึ่งเป็นลูกค้าที่อยู่ในชนบทหรือเกษตรกรเพราะแม้ว่าจะได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวแต่เนื่องจากราคาสินค้าเกษตรตกต่ำจึงทำให้ภาระหนี้ที่มีอยู่ยังคงสูงค่ะ ธนาคารจึงต้องปรับหลักเกณฑ์การพิจารณาอนุมัติสินเชื่อรายย่อยให้มีความเข้มงวดมากขึ้นส่วนลูกค้า เอส เอ็ม อี เชื่อว่าปีนี้จะสินเชื่อจะขยายตัวได้ดีกว่าปีที่ผ่านมาแต่ยังมีลูกค้าบางกลุ่มที่ธนาคารต้องดูแลอย่างใกล้ชิดคือกลุ่มเกษตรเนื่องจากยางพาราและปาล์มน้ำมันราคาตกต่ำรวมทั้งกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนื่องจากในปีที่ผ่านมามีการขยายตัวสูงมากจนเกินไปส่วนกลุ่มที่คาดว่าจะขยายตัวได้ดีคือกลุ่มส่งออก ที่คาดว่าจะขยายตัวได้ดีขึ้นถึงร้อยละสี่ค่ะและโครงการสาธารณูปโภคต่างๆที่จะได้รับผลดีจากโครงการลงทุนของภาครัฐ และจากการที่สังคมไทยกำลังที่จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะการเคหะแห่งชาติก็ได้จัดทำโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุกลุ่มที่มีรายได้น้อยและผู้ยากไร้ค่ะโดยทำการปรับปรุงซ่อมแซมรวมทั้งจัดสร้างบ้านที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนะคะให้ผู้สูงอายุได้อยู่อาศัยในชุมชนเดิมค่ะ โดยล่าสุดนายกฤษดารักษากุลผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติได้มอบบ้านผู้สูงอายุในโครงการบ้านสบายเพื่อยายตาจำนวน สิบสี่ หลังใน สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลาได้แก่อำเภอเมือง อำเภอหาดใหญ่ อำเภอจะนะ และอำเภอสิงหนคร ซึ่งการเคหะแห่งชาติได้ร่วมกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยได้ทำการวิจัยวัสดุฝาผนังที่ทำจากใบตาลโตนดซึ่งมีอยู่มากในพื้นที่ นำมาพัฒนาเป็นผนังสำเร็จรูปที่มีประสิทธิภาพนำมาใช้ในการออกแบบและก่อสร้างบ้านให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและเหมาะสมกับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุสำหรับโครงการบ้านสบายเพื่อยายตาการเคหะแห่งชาติได้นำผลงานวิจัยมาแปลงสู่การปฏิบัติเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตด้านการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุซึ่งเป็นผู้มีรายได้น้อยและผู้ยากไร้โดยการปรับปรุงซ่อมแซมหรือจัดสร้างที่อยู่อาศัยให้สามารถอยู่ได้อย่างปกติสุขในชุมชนเดิมค่ะ ส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะวันนี้ดัชนีเคลื่อนไหวผันผวนค่ะจากแรงขายทำกำไรส่วนหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นขานรับตัวเลข จี ดี พี ของกลุ่มประเทศที่ใช้สกุลเงินยูโร สิบแปด ประเทศที่ประกาศออกมานะคะปรากฏว่าขยายตัวได้ดีเกินกว่าที่คาดไว้ในไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะรวมถึงราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวสูงขึ้นด้วยก็ได้ส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์นะคะเพิ่มขึ้น สี่สิบหกจุดเก้าเจ็ด จุดปิดเหนือระดับ หนึ่งหมื่นแปดพัน จุดเป็นครั้งแรกในรอบปีนี้ค่ะ ส่วน NASDAQ เพิ่มขึ้น สามสิบหกจุดสองสาม จุด และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้น แปดจุดห้าหนึ่ง จุดฝั่งตลาดหุ้นเอเชียปรับตัวขึ้นเป็นส่วนใหญ่นะคะขานรับเศรษฐกิจไตรมาสที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของหลายประเทศที่ปรับตัวดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของฝั่งยูโรโซนและญี่ปุ่นนะคะทำให้ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้า พุ่งขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่แปด จุด ปิดเหนือระดับ หนึ่งหมื่นแปดพัน จุดเช่นกัน ฮั่งเซ็งตลาดหุ้นฮ่องกงเพิ่มขึ้น ห้าสิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง จุด และเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนบวกขึ้นไป เจ็ดจุดแปดสอง จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยปิดภาคเช้าวันนี้ดัชนีแตะที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหกจุดห้าหนึ่ง จุด บวกขึ้น ศูนย์จุดหกสอง จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ด้านราคาน้ำมันดิบปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเหรียญห้าสิบเจ็ด เซนต์มาปิดที่ ห้าสิบสอง เหรียญเจ็ดสิบแปด เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนเพิ่มขึ้นถึง สี่ เหรียญสี่สิบเจ็ด เซนต์ค่ะปิดที่ หกสิบเอ็ด เหรียญห้าสิบสอง เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำในประเทศเช้านี้ราคาทองในบ้านเรายังทรงตัวนะคะ ทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท ส่วนทองคำรูปพรรณค่ะ ขายออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ